สวัสดีค่ะ บ้านโสรยาจอยพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดบ้านให้ดูกันนะคะ อันนี้หน้าบ้าน ตากผ้านวมไว้ ผ้านวมผืนนี้เป็นของจิ๋วกับโอเล่ค่ะ ไปค่ะ เข้าบ้านกัน วันนี้เราจะมาเปิดบ้านให้ดูให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นประตูที่ ใส่กุญแจไว้เวลาไปไหนมาไหนนะคะ ไปค่ะ ประตูนี้จะเป็นประตูที่ เอาไว้กันอุจิ๋วกับโอเล่ออกจากบ้านนะคะ อันนี้รถเครื่อง ของลูกชายและอีกคันหนึ่ง เขาให้มาค่ะ ไม่ได้ขี่มันพังแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ดูกัน อันนี้หน้าต่างจะไม่มีค่ะ ไม่มีหน้าต่าง มีแต่เหล็กไว้กัน นะคะ อยู่คนเดียว อันนี้รถคู่ใจนะคะ ไปไหนไปด้วย ไปไหนไปกัน ดูนะคะ นี่โต๊ะกินข้าว นี่จะเป็นหิ้งพระค่ะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เย็น นี่จะเป็นจุดที่ จะนั่งอยู่ทั้งวัน อยู่ตรงเนี้ย นั่งนอน ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดก็อยู่ตรงเนี้ย ไปค่ะ เข้าห้องกัน ห้องนอนโสรยาจอยพาเพลินนะคะ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้จะเป็นจุดที่นั่งไลฟ์สดอยู่นะคะ นี่เป็นที่นอนลูกสาวเขาไม่อยู่แล้วก็เลยเก็บ นี่ ห้องนอนสุดเลิฟ ไปละจิ๋ว นอนกับจิ๋วกับโอเล่นะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ นี้แอร์มีไว้โชว์เฉยๆไม่ได้เปิด <laughs> ค่าไฟมันแพง ก็มีพัดลมตัวหนึ่ง นั่งไลฟ์สดตรงนี้ละค่ะ ไปค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ จะมีสองห้อง ห้องนี้เอาไว้เก็บของ หน้าต่างไม่มีหรอก ใช้วิธี คล้องโซ่ไว้ แล้วก็ใส่กุญแจ นี่จะเป็นทีวี มีไว้เฉยๆ ไม่ได้ดูถอดออก เพราะเดี๋ยวนี้ติดโซเชียลกันหมด เอาไว้เก็บของค่ะ เพราะว่าเวลาปกติแล้วเราจะนอนอยู่ด้วยกันทุกคน มีกี่คนก็จะอยู่ในห้องนี้หมด นี่โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ จ๊ะเอ๋ใครนะ อยู่ในกระจก <laughs> จะใครล่ะ นี่เป็นราวผ้านะคะ กางเกงลูกชายยังไม่ได้เก็บ เสื้อผ้าเขา ไปดูในครัวกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นครัวเนี่ยค่ะ ก็จะมืดหน่อย เพราะว่าหลังคาเตี้ย เตาแก๊ส ซิงค์ล้างชาม อันนี้เป็นที่รีดผ้า ไม่ได้รีดแล้วค่ะ เด็กๆเขาโตกว่าหมดแล้ว แล้วก็อยู่คนเดียว หม้อหายถ้วยชามแฝนอยู่ นี่ก็เครื่องซักผ้า 10 กว่าปีแล้วมั้ง ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะส่วนมากซักมืออยู่คนเดียว นี่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ ตู้เย็น เปิดดูสิ มีอะไร น้ำแข็ง ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มีกับข้าวอยู่ถุงนึง แล้วก็มีน้ำพริก มีน้ำกิน ตู้เสื้อผ้านี่ก็ พังแล้ว ยกไปทิ้งไม่ไหว นี่จะเป็นตู้แซนของลูกชาย โอ่งน้ำ มีเยอะค่ะ โอ่งน้ำ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อยู่คนเดียว อยู่กับจิ๋วกับโอเล่ นี่ไง เพื่อน love เพื่อน love <laughs> ส่วนโอเล่เหรอ นั่นไง อยู่ข้างใต้ พัดลมตัวน้อย ค่ะ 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 หวัดดีค่ะ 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 เปิดบ้านให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆชม นะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ นี่ไง อยู่ด้วยกันแค่นี้แหละค่ะ เขาก็จะนอนอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ ทีเขาก็ขึ้นไปนอนข้างบน ทีเขาก็นอนข้างล่าง นอนใต้เตียง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาสับตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มยอดให้ ขอบคุณ ความเมตตาที่มีให้นะคะ ความเมตตาปราณีที่มีให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Soraya-joy พาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ